เขาไม่ได้อะครับ บางทีเล็กจะต้องให้เกียรติของคนอื่นด้วยครับ พี่อะนะเป็นคนที่ไม่คาดหวังอะไรกับผู้คนเลย
ครับผม
พี่จะเล่าชีวิตส่วนตัวให้พี่ฟังในวันเกิดของพี่นะครับ
ครับผม
ก็คือพี่ไม่เล่นกีฬาเป็นทีมเลยเพราะพี่ไม่คาดหวังอะไรจากคนอื่นและพี่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอมา
ครับ
เพราะพี่มีความรู้สึกว่ากับตัวกูเองกูยังไม่แน่ใจ กูจะวาดหวังอะไรกับผู้คนน่ะ ถ้าพี่เป็นศิลปิน พี่คงเป็นศิลปินเดี่ยวมั้งครับ พี่คงไม่ทำวง ตอนสมัยเด็กๆอ่ะพี่เคยเล่นกีฬา พี่มีความรู้สึกว่าพี่ซ้อมแทบตายเลยอีเหี้ยตัวอื่นๆในทีมอ่ะแม่งแดกเหล้าอ่ะแม่งปี้หญิงแม่งไม่ตั้งใจซ้อมอ่ะสุดท้ายทีมพี่ก็แพ้
ครับ
พี่ก็คิดในใจมันไม่ใช่ความผิดกูเลยอ่ะกูตั้งใจแต่ถ้าคนในทีมกูตั้งใจทีมกูก็แพ้วะแม่งไม่แฟร์เลย สุดท้ายพี่ไม่เคยเล่นกีฬาเป็นทีมอีกเลยครับ
ครับนะ
ถ้าเล็กตั้งคำถามกับผู้คนตลอดเวลาว่าเฮียกูอยากทำวงกูอยากมี band แต่แม่งไอ้เฮียกูเจอแต่คนไม่จริงจังสักทีแปลว่าสุดท้ายกูก็จะไม่ได้ทำตามฝันกูเหรอวะเปลี่ยนวิธีลดการคาดหวังกับผู้คนลงครับ นี่คือประสบการณ์ตรงจากพี่ที่อยากจะบอกเล็กเลยครับ โชคดี